เทศกาล Shapeshifter Team สอง มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ promo นักเตะเปลี่ยนตำแหน่งโอละเวง week นี้เดือดกว่า week ที่แล้วแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นนักเตะ on pack เพื่อนๆจะได้เจอตัว ห้า trade อีก เจอตัวสัตว์ เก้าสิบแปด อีก และ เอส บี ซี Objective อีกเพียบ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะเก็บเลเวลกันไปได้เยอะมากๆก็นะ อย่างตัวผมเองเนี่ย ไอ ดี หลักผมกำลังจะตันเวล สามสิบห้า แล้วนะ ในวันเนี้ยวัน สอง วันเนี้ยตันแน่นอนนะครับเพื่อนๆคนไหนอยากรู้ว่าเทคนิคของผมไปทำเพิ่มเลเวลมาได้ยังไงเนี่ยผมเพิ่งลงคลิปลงไปเมื่อวานนะไปย้อนดูกันได้ที่รูปหน้าปกเป็นรูปริคาโดกาก้าเรื่องราววันนี้จะเป็นยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามหน่อยนะ หรือว่าใครอยากสนับสนุนผมนะครับในการทำช่องนี้ต่อไปก็ขอฝากระบบ Team Member ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆกดปุ่มสมัครหรือปุ่มจอยมาได้เลยนะครับเดือนละ แปดสิบ บาทนะจะขอขอบคุณไว้ล่วงหน้านะตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของคลิปวันนี้กันเลยครับ Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม eafc 25 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าแถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ นักเตะ on pack week นี้นะครับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนำทีมมาโดยโยฮันคราฟ stat เก้าสิบแปด โรดี้ตำแหน่งกองหลัง เก้าสิบแปด อเล็กเซียปูเตลัส เก้าสิบแปด กองหน้า สกอตแม็กโทมิเนชูตเก้าสิบเก้า physical เก้าสิบเก้า stat เก้าสิบแปด โรนัลดินโญ่เก้าสิบเจ็ด กองหน้า บุกโยซาก้า ซี เอ เอ็ม นะ stat เก้าสิบเจ็ด อีซักเล่นกองกลางนะครับ stat เก้าสิบเจ็ด เหมือนกันลาตาโร่ก็เล่นกองกลาง เก้าสิบเจ็ด เซอร์วีชาตันก็โยกมาเป็นกองกลาง อีเดนอาซาซึ่งต้องโหดมากๆแน่นอน เก้าสิบหก เป็นกองหน้านะ แถวแถวสองก็จะมีอย่างเตโอเฮอร์นันเดสนะครับที่ชื่อน่าสนใจหน่อย เฟเดริโกวาลเวเดตำแหน่งกองหน้า สตีเวนเจอราร์ดปีกขวาไซโอเวรันแบ็กซ้าย และเวสลีย์ชไนเดอร์ปีกขวา วาริแดดและข้างล่างตัวหล่ออีกเพียบนูโนตาวาเรส โอโชล่าปิยาซูเชก วิลเลียมไม่น่าจะโหดสักตัวเลยนะนะข้างล่างกันนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวข้างบนก็ดูดี ผมรู้สึกว่ารู้สึกดีกว่า week ที่แล้วนะ ต่อไปเราก็มาดู เอส บี ซี กันเลยครับ มีอะไรบ้าง อู้อิมิเลโนบูตาเกนโยที่สามารถ Evolution ต่อได้ด้วย นี่ตอนนี้มัน stat แค่ เก้าสิบสี่ เท่านั้น แต่เมื่อกี้ผมแอบเห็นหน้า เอส บี ซี แล้วเนี่ย ให้เอาไป Evo ใน Quest Evo ที่ชื่อว่า Legacy Evo เพื่ออัปเกรดเป็น stat เก้าสิบแปด Quick Step Invisible Ping Pass Low Diving Shot Pace เก้าสิบแปด มันเป็น Evolution ใช่ไหมครับ ผมขอแอบดูก่อนได้ไหมว่า Evo มันเท่าไหร่ ไอที่ว่า Evo Evo เนี่ย Evo เท่าไหร่ แม่งคิดตังค์แน่ๆอ่าสามแสน coin หรือ หนึ่งพัน FC Point นะ ทีนี้ก็จะเอามาเล่นเป็นกลางรุก ผมว่าน่าจะโหดมากๆเลยนะ โดยเฉพาะที่มีเทส่งพวกนี้ค่อนข้างครบด้วย เดี๋ยวไปลุ้นกันเนาะมีตะกีตากาด้วยหรือเปล่านะครับอืมโอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน สามแสน coin หรือ หนึ่งพัน FC Point นะครับสำหรับ Evo ของบูตานะอ่ะทีนี้เราไปดูก่อนว่าไอ้ค่าทำบูตาเนี่ยมันเท่าไหร่ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ถ้ามันแพงเกินเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าทำไหวหรือเปล่านะขอแอบดูกันค่าทำถูกมากไปแพงตรง Evo ครับ ใช้การ์ดน้อยมากบูตา แค่หก squad เท่านั้นเองนะ Silver กับบอลไปอันนึง แล้วก็สตาร์ทที่ แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แล้วครับ แล้วก็ แปดสิบเก้า แค่ สอง อันเอง คือถ้าเพื่อนๆ unlock ไปแล้วไม่เอาไป Evo ผมมองว่ามันไม่ค่อยเก่งเลยนะเพื่อนๆ ต้องเอาไป Evo ก่อนนะถึงจะตึง เห็นไหมว่า Play Style มีแค่ หก อันเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วจะได้ boost อีกเยอะก็นึกซะว่าถ้าคนที่จะทำก็ขอให้เอาไป Evo แล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับตรงนี้นะอ่ะดูต่อกันเลยนะแพ็คหลูช่วงนี้ก็ยังอยู่นะ Shapeshifter Crafting Upgrade ก็ยังมีนะครับแพ็ค Team of the Week แปดสิบห้าคูณห้า combo ก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็ แปดสิบสาม หนึ่งในสาม พี พี อันนี้ก็วนจนการ์ดหมดได้เหมือนเดิมเลยนะครับเพื่อนๆนะมี challenge ตรงนี้ด้วย แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็จะเป็นทางด้านคาวาฮาวจากเรอัลมาดริดนะ skill ห้า weak ห้า เล่นกลางรุกกองหน้าปีกซ้าย พร้อม finesse shot ทอง Elusive Technical Trivela และมี trait วิ่งซะด้วย น่าสนใจนะเนี่ย ตัวนี้ต้องเล่นกลางรุกแหละผมว่าน่าจะดีที่สุดนะครับ แต่จะโหดมากไหมเนี่ยไม่แน่ใจเลยใช้แค่สี่ squad เท่านั้นเองนะ ก็จะเริ่มที่ แปดสิบเก้า เก้าสิบ เก้าสิบ แล้วก็ เก้าสิบเอ็ด ใครชอบก็ไปลองจัดกันได้นะเพื่อนๆ อย่างต่อไปก็จะเป็น แปดสิบเจ็ด หนึ่งในสาม พี พี ว้าวทำได้วันละสี่ครั้ง อย่าลืมไปทำกันนะ แล้วก็พวกแก๊งแพ็กเอ็กชแนนนะครับ มันนี่หายไปนะเพื่อนๆ ผมนึกว่ามันจะเอาออกไปแล้วก็ใส่กลับมาให้ใหม่สรุปว่ามันเหมือนเดิมทั้งหมดเลยครับเพื่อนๆ อันนี้ใส่ แปดสิบเก้า ไปสี่ตัวได้กลับมา ห้าสิบ ใส่ แปดสิบแปด ไปสี่ตัวได้ แปดสิบสามคูณยี่สิบ กลับมา ส่วน แปดสิบเจ็ด อันนี้ใส่สี่ตัวได้กลับมาเป็น แปดสิบสองคูณยี่สิบ แปดสิบหก สี่ตัวได้ แปดสิบเอ็ดคูณยี่สิบ แล้วก็ แปดสิบห้า สี่ตัวได้ เจ็ดสิบห้าคูณยี่สิบ นะ ผมก็เปิดเล่นหมดเลยนะ คือผมไม่ได้เอาการ์ด rate ประมาณแบบ แปดสิบห้า ถึง แปดแปดเก้า ไปทำอย่างอื่นเลย คือเอามาใส่แต่ไอเนี้ย แล้วก็แบบลุ้นเพื่อเพิ่มโอกาสในการได้ตัวเต็มแจมของเราให้ได้มากขึ้นนะครับเพื่อนๆ แล้วก็พวกแก๊ง Grinding Super Daily Silver Super Daily Bronze Daily Silver ตรงนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาใส่ Daily Gold ใส่ Grinding Upgrade แล้วก็ตามด้วย Crafting แล้วก็ตามด้วย แปดสิบเอ็ด แล้วก็ แปดสิบห้าคูณห้า แล้วก็วนไปเรื่อยๆรายวัน อันนี้เพื่อนๆน่าจะทำกันได้อยู่แล้วเนาะเพื่อนๆนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับใน เอส บี ซี นะ ต่อไปก็ดู Objective กันเลยนะครับ ต่อมาก็มาดู Objective กันเลยครับเพื่อนๆ ในนี้จะมี Quest Evolution ของ Peter Cech กับเลฟยาชินด้วยนะ ที่จะได้ boost stat มาเป็น เก้าสิบแปด แต่จริงๆ ไอ้ที่ได้ boost เป็น เก้าสิบแปด เนี่ยไม่ได้อยู่ใน Objective นะครับ มันจะอยู่ใน Evolution ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกที อย่างแรกเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่รู้ว่าเลฟยาชินกับ Peter Cech อยู่ไหนเนี่ยมันแจกอยู่ใน store นะครับ เพื่อนๆสามารถเลือก Evo ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะ ใน Evolution ตรงนี้นะครับเพื่อนๆกด อาร์ หนึ่ง มาได้เลยนะครับ Quest Evo ของยาชินกับ Peter Cech อะอยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อ quest ว่า Go to Go นะ ใช้ สี่แสน coin หรือ หนึ่งพัน FC Point นะ พอ Evo เสร็จแล้วเนี่ยจะได้ stat เพิ่มขึ้นมาเป็น เก้าสิบแปด เลยนะสำหรับ Peter Cech เนี่ยพอทำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้เป็น pace เก้าสิบเก้า เลยนะครับเพื่อนๆเป็นยังไงล่ะ แต่ว่าพวกตำแหน่งกับ playstyle เงินยังไม่ได้นะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะต้องไปเลือกได้ หก อันนะครับสำหรับ playstyle เงินก็ไป custom กันเองตามชอบได้ รวมถึงตำแหน่งที่การ์ดพวกนี้ลงได้ด้วยนะ เหมือนจะมีให้เลือกเลยว่าจะไปเล่นปีกซ้ายปีกขวาหรือกองหน้าอะไรเงี้ยครับ สามารถได้หมดเลยนะเพื่อนๆก็เสียดายเหมือนกันที่มันต้องเสียเงินนะเพราะว่ามันตั้งสี่แสน coin เลยมันก็ค่อนข้างเยอะครับหรือจะเติมเป็น FC Point ก็ตั้ง หนึ่งพัน เลยนะครับก็เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะเพื่อนๆ Fitness Shop ติกิตะกะ Rapid Aerial เซตเดียวกันเลยนะส่วน quest ก็ทำไม่ยากนะครับเล่นประมาณ แปด เกมนะโหมดไหนก็ได้จะหาเพื่อนมาช่วยกันแลกก็ได้ครับกดเข้าไปแล้วเขี่ยแล้วให้เพื่อนออกให้อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับแค่ แปด เกมเท่านั้นเองนะก็จะได้ตั้งแต่สักเก้าสิบแปดแบบนี้ตึงๆไปเลยถามว่ามันจะคุ้มไหมผมก็คิดว่ามันก็น่าจะคุ้มแหละ ส่วน quest ที่จะเอาพวกตำแหน่งก็จะอยู่ในนี้เลยนะครับเพื่อนๆกดมาตรงในไลฟ์ตรงนี้นะก็เลื่อนมาตรงคำว่า go to go ตรงนี้เลยนะครับ quest นี่ก็ค่อนข้างง่ายนะเขาบอกให้เราเอานักเตะการ์ด go to go อันนั้นนะครับไปทำประตูในโหมดไหนก็ได้นะครับให้ครบ สิบ ลูก ซึ่งเพื่อนๆสามารถทำเกมเดียว สิบ ลูกเลยก็ได้นะครับพอทำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้ evo เพิ่ม position ตำแหน่งกองหน้า เพิ่มตำแหน่งปีกซ้าย แล้วก็เพิ่มตำแหน่งปีกขวา เป็นปีกขวาแบบ อาร์ ดับเบิลยู แล้วก็ปีกซ้ายแบบ แอล ดับเบิลยู อย่างเดียวนะ แอล เอ็ม ไม่มีนะครับ เท่ากับว่าพอทำเสร็จแล้วจะลงได้ สี่ตำแหน่งเลย ปีกซ้าย ปีกขวากองหน้า แล้วก็กลางรุกเลยนะครับ สิบ ประตูเกมเดียวเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆนะ ส่วน Playstyle พี พี ตรงนี้นะครับ ก็จะมีให้เลือก หก จาก สิบสอง อันนะเพื่อนๆ ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ มี Quick Step Ping Pass Long Ball Pass Pace Proven Rearrange Power Shot Whip Pass Dead Ball Low Diving Shot Trivela Trickster แล้วก็ Power Header นะ เดี๋ยวผมแนะนำไปให้เลยแล้วกันว่าเพื่อนๆควรจะเลือกอันไหนนะครับ แน่นอนว่าต้องเอา Quick Step อยู่แล้วกับ Low Diving Shot ส่วนอันที่ สามอ่ะผมคิดว่า Trivela นะ แล้วก็อันที่ สี่ เป็น Trickster แล้วก็อันที่ ห้า เนี่ย เป็นแบตเตอรี่ แล้วก็อันที่ หก เป็น Ping Pass หรือ Pace Proven ก็ได้สำหรับผมที่ชอบ combo ของ playstyle ที่เลือกได้จากใน quest นะ เพื่อนๆจะเอาแบบไหนก็ได้นะ แต่ถ้าตามที่ผมแนะนำก็ตามนี้เลยนะครับ ไปทำกันได้นะ quest ค่อนข้างง่ายเลยครับนะครับอ่ามาดูใน Season Now ก่อนเลยนะครับ quest Season Play เนี่ย อันนี้มาตั้งแต่วันพฤหัสแล้วนะครับ เล่นให้จบ สามสิบ เกม โหมด Squad Battle ระดับความยาก Semi-Pro ขึ้นไป หรือ Division Rival หรือ FUT Champ นะครับเพื่อนๆอันนี้นะ ก็เล่นกันได้เลยแต่ไม่ต้องรีบมากก็ได้นะ มันอยู่อีกตั้ง สิบเก้า วันนะครับ ถ้าครบหมดเลยเนี่ยเพื่อนๆจะได้ XP ประมาณ เจ็ดพัน นะสำหรับ quest นี้นะครับ boost แบบสุดๆไปเลย แล้วก็ซีซั่นแปด Weekly Play ก็กลับมาแล้วนะของ week ใหม่นะครับ ก็เล่นเหมือนเดิมเลยนะ อย่างละ ห้า เกม Squad Battle Rival FUT Champ หรือโหมดรัดก็ได้ทำให้ผ่าน สองจากสี่ อันนะครับ เพื่อรับแพ็คที่จะไป boost ตรง Weekly Play Completion List ตรงนี้ แล้วก็ Weekly Objective ของสัปดาห์นี้นะครับ Assist ให้ครบ ห้า ลูก โหมดไหนก็ได้ เล่นให้จบ สิบ เกม โหมดไหนก็ได้ ชนะ แปด เกม โหมดไหนก็ได้ แล้วก็ชนะโหมด Squad Battle หรือโหมดรัด สี่ เกม ตรงนี้ก็ XP ประมาณพันกว่าๆนะครับ ก็อย่าลืมไปทำกันนะ อย่างต่อไปก็จะเป็น Quest Daily Play นะ เล่นให้จบวันละ สาม เกม โหมดไหนก็ได้ทำทุกวันติดต่อกันนะครับ ก็จะอยู่อีก หก วันนะครับ ในนี้ก็จะมีแพ็ค boost รายวันอีกเยอะมากๆกูคอมพิวไปหกคูณสองด้วยนะ แล้วก็ตัวแจก week นี้ก็จะเป็นฮามัดตาโอเร่นะครับ คนนี้เป็นกองหน้าของทีมโอแชร์นะ ในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ skill ห้า weak ห้าไปเลย กองหน้าปีกขวานะ สูง ห้า ฟุต สิบ มี quick step ทอง low diving shot ทอง แล้วก็ power shot ทองนะ ก็ใครอยากไปเล่นเริ่มต้นเพื่อนมือใหม่ก็ลองดูนะครับ quest ก็ทำไม่ค่อยยากนะ มี XP ในนี่พันด้วย quest หลักทำยังไงกันบ้างทำให้ผ่าน สี่ จาก ห้า อันในนี้นะครับ อันแรกบอกว่าเล่นให้จบ สาม เกมโหมดไหนก็ได้ มีนักเตะจากลีกเอิงลงเป็นผู้เล่นตัวจริงอย่างน้อย สาม ตัวนะครับ แปดสิบสามคูณสามกับ XP ห้าร้อย นะ quest ที่สอง assist ให้ครบ สี่ ลูก Squad Battle Semi-Pro ขึ้นไปนะครับโหมดรัฐ Rival FUT Champ ก็นับนะ อันนี้นะครับ สี่ ลูกเกมเดียว สี่ ลูกเลยก็ได้ครับ อันที่ สามทำให้ครบ แปด ประตู Squad Battle Semi-Pro Division Rival รัฐ FUT Champ โดยใช้นักเตะจากลีกเอิงชายทำประตูนะ เกมเดียว แปด ลูกเลยก็ได้ครับ แล้วก็อันนี้ชนะ สี่ เกม Rival หรือ FUT Champ กับชนะ หก เกม Squad Battle Semi-Pro หรือโหมดรัฐนะครับ เลือกทำอันใดอันหนึ่งก็ได้ ก็จะผ่านทั้งหมดในนี้แพ็คเยอะนะ ไม่ใช่แพ็คเล็กนะแปดสี่คูณห้า แปดสี่คูณเจ็ด แปดสามคูณเจ็ดนี่มันแจกเยอะแล้วไง นี่มัน rate มากแล้วนะครับ ค่อนข้างคุ้มแล้วก็มีโอกาสลุ้นตัวดีๆได้แน่นอนนะครับ ก็อย่าลืมไปทำให้ครบกันนะ ส่วน Evo Elite League อันนี้ไม่ต้องเล่นแล้วเพื่อนๆผมก็ไม่ได้เล่นเหมือนกัน ผมเล่นแค่ สี่ เกมเอง ไม่หนุกเลยใช้ตัว Evo นะครับ แล้วก็จะหมดแล้วด้วย แต่ถ้าใครอยากเล่นก็ไปลองจัดทีมกันดูนะ ใช้นักเตะ Evo สิบ ตัวตัวจริงนะ แล้วก็ rate ห้ามเกิน เก้าสิบสี่ ทั้งทีมนะครับ ก็ไปเล่นกันได้นะ เป็นโหมดปกติเลย แพ็คก็ boost เยอะนะ XP นี้พันหนึ่งด้วย win ที่ สิบสาม กับ win ที่ สิบสี่ จะมี Evolution เพิ่ม Play Style ทองให้กับนักเตะด้วยนะเรตติ้งไม่เกิน เก้าสิบสี่ ซึ่งอันนี้เอาไปใส่ให้ปีเตอร์เช็คอะไรพวกนั้นไม่ได้นะ ถ้าใส่ไปปุ๊บคือ Evo ต่อไม่ได้เลยนะ ต้องเอาไป Evo อันที่เสียเงินอันนั้นอย่างเดียวนะครับ ที่ สี่แสนนะ โอเคครับเพื่อนๆ มาดูการในเว็บฟุตบินกันดีกว่านะครับทุกคนเริ่มนำทีมมาโดยโยฮันครับ สุดยอดเทพบุตรลูกหนังนะครับ นักเตะเทวดา ลงได้ปีกซ้ายปีกขวาทั้ง แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม นะ ไม่สามารถลงกองหน้า แล้วก็ไม่สามารถเล่นกองกลางตัวรุกที่เป็นตำแหน่งหลักของเขาได้เลยนะ ตัวนี้มี rapid ทองแต่ไม่มี Quick Step นะ น่าเสียดาย ส่วนที่เหลือก็มีครบหมดเลยนะ ทั้ง อี วี สี่ ที่ตะกะ Technical Finesse Shot ซึ่งมาเล่นปีกซ้ายได้แน่นอน ค่า Dribbling เก้าสิบเก้า ทั้งแถวเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวใส่เคมฮอกไปเนี่ย ก็จะได้ boost ค่า pace เป็น เก้าสิบเก้า แล้วก็ได้ boost ค่า shoot ตรงนี้มาอีก skill ห้า weak ห้า low ครบทุกอันแบบเถื่อนๆไปเลยนะครับนี่เขาบอก stat เนี่ย เก้าสิบเก้า stat อะดู stat in-game อะโคตรเวอร์ <laughs> เยอะจริง ตัวต่อไปก็จะเป็นโรนัลดินโญ่ตำแหน่งกองหน้านะครับ ว้าว และยังเล่นปีกได้ด้วยหูยอย่างนี้ดีเลย ดีใจมากที่ยังเล่นปีกได้ แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมครับ แม่งเอา trait วิ่งโรนัลดินโญ่ออกไปหมดเลย ไม่มีทั้ง quick ไม่มีทั้ง rapid เลยครับ แต่ที่เหลือคือมีหมดเลย ไม่ว่าเพื่อนๆจะเอาไปเล่นกองหน้าจะกด finesse shot จะแปะบอลจะ trickster มีหมด skill ห้า weak ห้าเหมือนกันนะครับ ขาดแค่ trait วิ่งเฉยๆ แต่ผมว่ามันก็คงไม่ช้าหรอกอย่างเงี้ยทั้งเงี้ย ถ้ามันมาแบบเนี้ยสงสัยคงต้องเอาไปเล่นเบอร์เก้าแล้วไหมอ่ะ เพราะว่าถ้าเล่นปีกกับผมไม่รู้ว่า speed มันจะกระชากหนีได้ไหม เพราะว่าแบ็คเดี๋ยวนี้ก็วิ่งกันเร็วเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าจะกระชากขาดไหมเพราะมันไม่มีทั้งสองอย่างอะแต่ว่าก็คงโรนัลดินโญ่คงเป็นโรนัลดินโญ่แหละ แล้วมาแบบค่าชูตเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ไปเล่นปีกขวาให้สบายๆนะกองหน้าก็เล่นได้ใส่ chem engine ได้เลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าตัวนี้ค่าชูตมันเต็มละและค่า dribble ตรงนี้มันก็ขาดหน่อยๆหน่อยๆนะดูตัวต่อไปดีกว่าเซอร์บอบบี้ชาตันตำแหน่งกองกลางกลางรับแล้วก็กองหลังนะจากกองกลางตัวรุกโยกมาเป็นกลางรับไปเลยนะครับตัวนี้ไม่น่าเล่นกองหลังได้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าสูงแค่ห้าฟุตแปดเองนะครับแล้วก็ trait ส่งครบเลยนะ Invasive ping ติตะกะ long ball นะครับ trait defense ก็มีเยอะนะ ทั้ง butcher ทั้ง intercept block ตรงนี้นะครับ ก็ค่อนข้างดีมากๆนะ เอามาเล่นเหมือนทรงๆกับเดวิดเบคแฮมผมว่าน่าจะสวยเลย เพราะว่า skill ห้า weak ห้าด้วย แล้วก็คอยแทงบอลยาวๆไปนะ มี quick step ตรงนี้มาช่วยด้วยเออนะครับเพื่อนๆเอาไปเล่นก็ใส่ chem เป็น anchor ได้เลยนะ ได้ boost ค่า strength ตรงนี้มาอีกนิดนึง หรือใส่ shadow เอา pace เต็มเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆนะตัวต่อไปก็จะเป็นสตีเวนเจอราร์ดตำแหน่งปีกขวากลางรุกแล้วก็กองหน้าอู้ น่าสนใจผมชอบตรงที่มันเล่นกลางรุกด้วยแหละและน่าจะดีเลย คือเล่นปีกก็อาจจะเล่นได้ก็ได้นะ เพราะมี rapid ทองอยู่แต่ว่าผมว่าคงไม่เหมาะเท่าไหร่หรอก เพราะมันไม่ได้คล่องมากเล่นเบอร์สิบน่าจะดีเลย สบายๆเนี่ย trait ส่งครบเลย ขาดแค่ติกะอันเดียว ping invasive มีในตัว skill ห้า weak ห้าอีก technical ทองอีก เออ เอาเขาดิ ใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลก็อย่าลืมไปจัดนะ เจอมาเล่นกันหน่อยนะ ใส่ chem เป็น engine ก็ได้นะ เอาพาร์ทเก้าเก้าดิเก้าแปดตรงนี้หรือว่าจะใส่เป็นฮอกก็ได้นะครับ เพื่อจะได้ boost ค่า shooting เพิ่มขึ้นมาอีก น่าจะเท้าหนักมากๆ ต่อไปก็จะเป็นแก๊งฮีโร่นะครับ ก็จะนำทีมมาโดยเอเดนอาซาตำแหน่งกองหน้า ว้าว เล่นกลางรุกกับกองกลางได้ด้วย โอ้ ตัวนี้ดูดีมาก Finesse Shot Technical Pace Proven Low Diving Shot มี Quick Step ด้วยนะ แต่ไม่มี rapid ติกิตะเก่าเล่นเบอร์สิบน่าจะดีเลยอะ แต่ไม่มีส่งทะลุช่องอะเด้ ไม่มีส่งทะลุช่องกันเล่นเบอร์สิบไหวไหมเนี่ยเพื่อนๆ เออเสียดาย ถ้ามี quick ถ้ามี invasive เงินน่าดีกว่านี้หน่อยเนาะ ใช่ เฮ้ย อย่างนี้เรา add ตำแหน่งไปเล่นปีกซ้ายได้นี่ ใช่ เอาไปเล่นปีกดีกว่า ก็กลับไปเล่นตำแหน่งเดิมได้ <laughs> ซึ่งโรนัลดินโญ่เมื่อกี้จากที่ผมดูตำแหน่งมันเกินสามปะเฮ้ย ใส่ได้เหมือนกัน แก้ข่าวก่อนโรนัลดินโญ่ก็ใส่ได้ครับ ตัวต่อไปดีกว่านะครับ ก็จะเป็นทางด้านซาอิอัลโอเวรันนะครับ นักวิ่งที่เล่นบ่อยนิดหน่อยนะกลายมาเป็นแบ็กซ้ายไปเลย เออซึ่งตัวเขาก็ค่อนข้างใหญ่นะ แล้วก็ boost ค่า defense มาเยอะเลยอ่ะ มีทั้งจิ้งจอก intercept ไอ้จ็อกกี้อะไรพวกนี้น่าจะทำให้เข้าบอลแน่นขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ แล้วก็มี quick rapid ในตัวด้วย มี butcher ด้วย น่าจะเข้าเป็นแบ็กตัวหนึ่งที่ราคาถูกและดีมากๆแน่นอนนะครับ นี่พอใส่ chem anchor ไปก็ได้ boost ค่า pace ขึ้นมาตรงนี้อีกนะโอ้ยดูดีเลยนะเนี่ยโอเวรันเดี๋ยวผมเอาไปเล่นแน่นอน น่าจะเป็นเล่นเป็น feel แบบเตโอก็เตโอเหอะวะนี่ตัวนี้ต้องวิ่งกระชากสุดเส้นมันแน่นอนนะครับบอกเลย <laughs> ตัวต่อไปก็จะเป็นเวสลีย์ชไนเดอร์นะ เล่นกองหน้าปีกขวาปีกซ้าย skill ห้า weak ห้า มี quick step ทองด้วย เออเอาเขาดีอืมจริงๆก็ต้องเหมาะเล่นกลางเนาะถ้าจะสลับแบบนี้เล่นกลางรุกคงกอมากๆเลยอะเล่นปีกใส่ engine ดีกว่า ต่อไปก็จะเป็นนักเตะปกติกันเลยนะครับ เพื่อนๆนำทีมมาโดโรดี้นะโยกมาเป็นตำแหน่งกองหลังแล้วก็เล่นแบ็กได้ด้วยนะ จริงๆก็ไม่เหมาะเล่นแบ็คหรอกเนาะก็ต้องเล่นเป็น ซี บี ตำแหน่งเดียวนี่แหละ น่าจะ perfect ที่สุดเลย เพราะว่าตัวค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วด้วยนะ ค่า defense ก็เยอะนะครับ เก้าสิบแปด เลยนะ pace เก้าสิบสาม แบบสวยๆ พอเพื่อนๆใส่ chem เป็น Anchor ไปเนี่ย ก็จะได้ boost strength เป็น เก้าสิบเก้า ด้วยนะ หรือว่าใครยังอยากจะยัดเป็น Shadow เนี่ย ผมก็ยังมองว่าได้นะ เพื่อเอา pace เก้าสิบเก้า แต่เป็นผมผมคงใส่ Shadow แหละ แล้วก็เนี่ย trait defense ก็เยอะดีนะ มี aerial ในตัวด้วยนะ ผมรู้สึกว่ามันน่าจะไม่ขาดอะไรเลยนะครับ ถ้าจะขาดน่าจะขาด slide tackle เออ ขาด slide tackle ไปอันหนึ่งนะเพื่อนๆ ต่อไปนะครับก็จะเป็นสกอตแม็กโทมิเนนะจากนาโปลีที่เป็นตำแหน่งกองหน้านะ แถมเล่นปีกได้ด้วยนะครับ แล้วก็มี quick rapid ในตัวนะ น่าจะเล่นกองหน้าโหดมากๆเลย คงไม่เหมาะเล่นปีกนะเพื่อนๆ เล่นเป็นเบอร์เก้านั่นแหละ ดีที่สุดแล้ว แล้วใส่ chem engine ไปได้ไหม ว้าว เพราะว่ามันค่าย shoot เก้าสิบเก้า physical เก้าสิบเก้า อยู่แล้วไง Low Diving Aerial อีกนะครับ skill สี่ weak ห้า นะ เพราะ Quick Rapid เนี่ยมันจะช่วยได้เยอะ มันจะเล่นไหวก็เพราะตรงนี้แหละนะครับ น่าจะดูดีมากๆเลย ยังไงก็อย่าลืมเอาไปลองเล่นกันดูนะ ใส่ chem Engine นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นอเล็กเซียปูเตลาสนะครับจากบาร์เซโลนาหญิง ตัวนี้ถ้าเทียบกับตัว Team of the Season นะ stat ถือว่าตึงกว่าเยอะเลยนะ เพราะว่าได้ pace เก้าสิบเก้านี่แหละ แต่ค่า pass กับ defense ตรงนี้จะหายไป แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ตัวนี้ก็จะเหมาะเล่นเป็นกองหน้าไปเลย หรือจะเล่นเป็นปีกขวา ผมก็คิดว่าน่าจะเล่นได้นะ ปีกขวานะครับ เพราะว่ามัน pace เก้าสิบเก้า แล้วไง โหดจริงๆสำหรับปูเตลาตัวนี้นะเพื่อนๆ ผมแนะนำให้ใส่ chem เป็น finisher แล้วกันนะครับ จะได้เพิ่มค่า agility balance ตรงนี้ boost ขึ้นมาด้วยนะ น่าจะดีที่สุด หรือเพื่อนๆใส่เป็น marksman ก็ได้นะ marksman ก็จะได้เพิ่มค่า strength ด้วยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักจากนิวคาสเซิลที่เล่นกองกลางกลางรับ แล้วก็กองกลางตัวรุกนะครับวู trait ส่งครบ สาม อันเลยนะ แบบตึงๆนะ ผมว่าตัวนี้น่าจะเหมาะเล่นเป็นเชิงเป็น box to box ไหมแล้วก็กลางรุกก็น่าจะพอลุ้นเล่นได้อยู่นะถ้า speed มันพอเลยต้องไปลุ้นดูว่าในเกมจะคล่องขนาดไหนนะครับ แล้วก็ค่า diff ค่า pass สูงด้วยนะ ใส่ chem Hunter ไปได้เลยนะ น่าจะดีที่สุดนะครับทุกคน หรือจะใส่เป็น engine ก็ได้นะ แต่ว่าไม่ค่อยคุ้มใส่เท่าไหร่แม้เพราะมันเพิ่มไม่ค่อยเยอะมากนะครับ ก็ใส่เป็น Hunter สำหรับเล่นกลางรุก ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนจะเอามาเล่นเป็น box to box หรือกลางรับเนี่ย ก็ใส่เป็น Anchor ไปเลย ไม่ใช่ Shadow ใส่ Shadow ไปเลย น่าจะคุ้มมากๆ ถือว่าบวกเยอะอยู่นะ พอทำใส่เข้าไปหมดแล้วดูดิ stat ถือว่าเถื่อนมากๆเลยนะ และอีซักก็ตัวใหญ่อยู่แล้วได้ไง น่าจะพอเล่นเป็นกองกลาง box to box ดีๆ ให้เพื่อนๆได้เลยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นลาตาโรมาติเนสที่เล่นกองหลังกลางกองกลางกลางรับกลางรุกนะครับ pass เก้าสิบเจ็ด diff เก้าสิบเจ็ด อีกแล้วโอ้โหแต่ตัวนี้ไม่เหมาะเล่นเป็นกลางรุกแน่นอนนะ เพราะว่ามันไม่มี trait ที่จะให้เอื้อไปให้เล่นเป็นกลางรุกเหมือนอีซักยังพอมี แต่ตัวนี้ไม่เลยนะครับ ต้องมาเล่นเป็นกลางรับหรือ box to box อย่างเดียวนะครับส่วนสูงห้าฟุตเก้านะ trait defense ก็หลายอันอยู่นะ มีเจาะ butcher ซะด้วย intercept อีกนะครับ แต่ trait ส่งมีแค่ที่อิตากากับ long ball นะครับ ไม่มีทั้งปีก ไม่มีทั้ง invisible ก็น่าจะไม่ค่อยตึงมากเท่าไหร่นะครับ ผมรู้สึกว่าถ้าอย่างน้อยก็ต้องมีสักอันหนึ่ง แต่ได้ที่ตะกะมาช่วยแทนอะไรแปะบงแปะบอลอะไรไปนะครับจะใส่เป็น Shadow หรือ Anchor ก็ได้นะสำหรับเราตาโลนะครับทุกคนกองกลางนะตัวต่อไปก็จะเป็นบูกาโยซาก้านะครับเพื่อนๆเล่นกองกลางตัวรุกแบ็กซ้ายแล้วก็กองหน้านะครับยังไงดีเล่นกลางรุกเออผมว่ากลางรุกน่าดีเลยนะมีทั้ง take finesse shot evasive ที่ตะกะมี rapid เงินมาช่วยนะหรือจะเอาไปเล่นเป็นปีกก็สามารถไป add ได้ถ้าเพื่อนๆมีปีกซ้ายอยู่นะเอาไปเล่นเป็นปีกซ้ายก็ได้แต่ว่าก็เอาไปเล่นเป็นกลางรุกนั่นแหละน่าดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับซาก้าใบนี้นะจริงค่า defense เยอะด้วยนะแต่คงว่าไม่เหมาะหรอกเนาะเล่นแบ็กซ้ายได้อย่างงี้ก็ไม่ค่อยเหมาะไปเล่นหรอกนะครับ trait มันอิงมาให้เล่นเป็นกลางรุกเลยแหละนะครับได้มาก็ใส่ chem เป็น Engine ได้เลยนะน่าจะเป็น chem ที่ดีที่สุดนะครับได้เพิ่มค่า def ตรงนี้เติมขึ้นมาด้วยนะค่าชุบผมว่าพอแล้วณเวลานี้นะครับสำหรับซาก้านะก็เป็นตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดแน่นอนตัวต่อไปก็จะเป็นมาริเอิร์ฟนะครับจากปารีสนะที่เป็นประตูมาก่อนกลายเป็นกองกลางไปเลยจ้าหูดู stat ดูโหดเหมือนกันนะเนี่ย finesse shot evasive low diving มาเลยอ่ะ skill ห้า weak ห้าอีกจะเป็นยังไงนี่ผมไม่แน่ใจเลยนะ สำหรับเธอคนนี้ได้มาก็เอาไปลองเล่นกันดูนะ น่าจะเหมาะเล่นทั้งเบอร์เก้าทั้งกองทั้งกลางรุกเลยแหละ น่าจะพอดันไปได้อยู่นะครับ ใส่ chem Engine น่าจะเป็นของดีราคาถูกประจำ week นี้ก็ได้นะครับสำหรับแมรี่เอิร์ฟนะ ตัวต่อไปก็จะเป็นแซมนะ ตัวนี้จะเป็นนักเตะหญิงนะครับ น่าจะเป็นตัวย่อยมากกว่าไหมอืม เล่นแบ็คเล่นกลางรับ ถ้าเพื่อนมือใหม่ลองเล่นก็ลองดูได้นะครับ stat ก็ พอได้เลย stat สวยเลยแล้วก็ trait ดีด้วยนะ ตัวนี้นะครับ ก็ลองดูได้นะครับ ใส่เป็น Shadow หรือ Anchor ก็ได้นะ ต่อไปก็จะเป็นเลนนาร์ดนะครับ โอ้โห หัวฟูมาเลยนะเลนนาร์ดนี่ลงตีแล้วปกติชอบมัดผมไง วันนี้พี่เจเขาปล่อยเลย <laughs> เธอก็ตัวใหญ่อยู่แล้วนะครับหกฟุตสองเลยนะ เอาลงตรง ซี เอ็ม เล่นเป็นกลางรับก็ได้นะครับ เพราะเธอตัวใหญ่อยู่แล้วหกฟุตสองนะครับ ตัวต่อไปน่าจะเป็นนักเตะที่เพื่อนๆหลายคนอยากได้แน่นอนนะครับสำหรับเตโอเฮอร์นันเดสและรูปเท่มากเลยอ่ะ ดูดิรูปเท่จัดเลยเนาะเตโอที่เล่นกองหลังกับกองกลางตัวรับนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเล่นกองหลังได้ไม่มีปัญหาหรอก เพราะว่าเกมรับมันดีอยู่แล้วนะ แล้วก็ส่วนสูงก็ไม่ได้เล็กมาก หก ฟุต quick rapid ในตัวบูเชอร์ทองจิ้งจอก นี่คือ trait มัน combo ประมาณนี้ไปเล่นแบ็กนี่ยิ่งดูเถื่อนกว่านี้อีกนะ ทุกคน pace เก้าสิบแปด เลยนะครับ แบบตึงๆนะก็ถ้าจะเอาไปเล่นก็ควรจะต้องใส่ chem เป็นอะไรครับ Sentinel หรอ ก็ใช่ อืม เอาจริง Sentinel ก็แทบจะดีที่สุดอันนึงเหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะบวกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ มีคนโหวต Backbone นะ ถ้าเพื่อนใส่ Backbone เนี่ย ก็จะได้เพิ่มตรงค่า long pass ตรงนี้มาหน่อย แต่ถ้าเล่นเป็นกองหลังก็ไม่ได้จำเป็นปะถ้าเล่นเป็นกองหลังผมใส่ Anchor ไปเลยไหม ถ้าเป็นผมผมใส่ Anchor ว่ะ ไม่ Anchor ก็ Sentinel ไปต่อเฟเดริโก วอลเวเดนี่ใส่เก้าสิบหก ไปเลย กองกลางตัวรุกกองหน้าแล้วก็ปีกซ้ายนะครับ มี quick step ทอง rapid ในตัวด้วย เออ กลางรุกเล่นได้ไหมเหรอ กลางรุกผมว่าไม่มี trait ส่งก็เล่นยากนิดนึงนะครับ อืม ก็ไปเล่นปีกซ้ายก็น่าจะน่ารักน่าลุ้นอยู่นะ เพราะว่าค่อนข้างเร็วอยู่แล้ว ส่วนเล่นเบอร์เก้าได้ไหม ผมก็คิดว่าน่าจะได้แหละ เพราะ Quick Step Finesse Shot แล้วก็ Low Diving ตรงนี้ด้วย เฮ้ย เล่นเบอร์เก้าไปเลยก็ได้นะ ใช่ อืม ใส่ chem Engine ไหม อืม ดีเลยนะ Engine นะครับ หรือจะใส่เป็น Hog ก็ได้ นะครับ Engine กับ Hog นะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆสำหรับวาลเฟเดนะวิ่งเร็วมาก ตัวต่อไปก็จะเป็นมิเกลอามิรอนนะครับเล่นแบ็กซ้ายกับปีกซ้ายนะ ตัวนี้ก็น่าสนใจเลยนะเนี่ยน่าจะเป็นตัวย่อยมากกว่านะตัวนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนเป็นมือใหม่จะลองก่อนลองดูก็ได้นะครับใส่ chem เป็น anchor นะ ต่อไป เนโกวิลเลียมจากฟอเรสจากแบ็กก็เป็นปีกนะครับอ่าก็น่าจะเป็นตัวสำหรับทีมเพื่อนๆเริ่มต้นเหมือนกันนะครับ stat ดูดีเลยนะสำหรับผมผมคิดว่าเล่นได้แน่นอนนะครับก็ใส่เป็น Engine กับ Hog เหมือนกันนะตัวต่อไปโอชล่ามาเป็นกองหลังเป็นแบ็คเป็นปีกไปเลยนะครับไม่เหมาะเล่นปีกแน่นอนนะครับก็ถ้าจะเล่นก็ต้องมาเล่นแบ็คแหละก็ต้องเป็นแบ็คขวาด้วยนะเพราะว่า weak foot ไม่ได้ห้าดาวนะครับก็จะคล้ายๆสวอนเซน week ที่แล้วนั่นแหละนะครับสำหรับเพื่อนๆเริ่มต้นอย่างเดียวแล้วกัน ถ้าใครเล่นมาประมาณหนึ่งแล้วก็เอาไปย่อยได้เลยนะครับตัวพวกนี้เป็นตัวหลอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอเล็กซานเดรียเปียตัวนี้เป็นกองหน้าเก่านะครับกลายเป็นปีกขวากับแบ็คนะซึ่ง stat อิงมาให้เล่นเป็นแบ็คขวาเลยแหละนะครับอ่าตัวนี้จะน่าสนใจไหมผมคิดว่าชีบีทก็ได้นะเพื่อนๆเริ่มต้นนะครับใส่ chem anchor นะตัวนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นนูโน่ตาวาเรสของลาซิโอนะจากแบ็กซ้ายเป็นปีกขวาไปเลย ตัวนี้ก็ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ครับสำหรับเพื่อนๆเริ่มต้นเหมือนกัน ถ้ามือใหม่ก็เอาไปแบกเริ่มต้นก่อนได้นะครับ ใส่ chem เป็น finisher ก็ได้นะครับ หรือจะใส่เป็น Hog ก็ได้ หรือ marksman ก็ได้นะครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เอาไปลองเล่นดูนะ มี quick rapid ในตัวด้วยนะครับ ก็เล่นปีกขวาแล้วก็ตัดปั่นเอานะครับ มาลงได้แต่ปีกขวาอยู่แล้วนะครับสำหรับใบนี้นะ ตัวต่อไปก็จะเป็นโทมัสซูเชกนะครับเพื่อนๆของเวสต์แฮมที่จากกลางรับมาเป็นกองหน้านะ ก็ ไม่มี trait วิ่งเลยนะครับ ไม่มีเลยสักตัวหนึ่งตัวนี้ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่นะ skill move สี่ดาว weak foot ห้าดาวนะ ผมว่าไปย่อยดีกว่าตัวนี้ แต่ถ้าใครเล่นเริ่มต้นก็ใส่ chem เป็น engine นะครับ แล้วก็ตัวต่อไป ก็จะเป็น โคเป็นกองกลางตัวรับมาก่อนปะอ๋อเมื่อก่อนเป็นกองหลังนะครับ กลายเป็นกองกลาง แล้วก็กลางรุกนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยน่าใช้ครับสำหรับเพื่อนเริ่มต้นเท่านั้นอย่างเดียวนะครับ ถ้าเริ่มต้นอยากลองเล่นก็เล่นเป็น box to box ก็ใส่ Shadow เล่นเป็นกลางรุกก็ใส่ Engine นะครับ ต่อไป ซีนซาวาสกี้เนี่ยเป็นผู้รักษาประตูซะด้วย ขนาดโคนาเต้ week ที่แล้วยังไม่รอดเลย มึงไม่ต้องห่วง <laughs> มึงไม่รอดแน่ <laughs> ไม่มีทางดีแน่นอนตัวนี้ ย่อยเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ผมไม่พูดถึงเลยแล้วกันนะ เสียเวลา แล้วก็ตัวนี้ตัวสุดท้ายนะครับ อีวีเพริเซตตัวนี้ก็ไม่น่าใช้แน่นอนนะครับเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าเออ playstyle จะดูดีก็เถอะ แต่ว่าก็ใช้ตัวอื่นเถอะเพื่อนๆนะครับ เป็นคล้ายๆกับ week ที่แล้วเลยพวกตัวหญิงตัวหลอกนะครับ ที่อย่างน้อยต้องได้สักประมาณ ห้า ตัว week หนึ่งอ่ะเพื่อนๆ ผมคิดว่าเพื่อนๆเจอมาจนเบื่อแน่นอน และนี่ก็จะครบทั้งหมดแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปแนะนำเทศกาล Shapeshifter Team สอง ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ส่วนตัว Evolution เนี่ย ทั้งปีเตอร์เช็ค ยาชิน แล้วก็ อิมิโนบูตาเกนโยผมไม่ค่อยแนะนำนะเพื่อนๆ เฉพาะคนที่ชอบ หรือว่าใครที่เป็นสายเติมหรือว่าตังเหลือเท่านั้นอย่างเดียวแล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบเออเล่นเป็นสาย rtg สายฟรีอย่างเงี้ยหรือว่าเพิ่งมาเล่นใหม่ๆผมว่าก็ไม่ต้องทำหรอกนะครับเล่นตัวอื่นเถอะเยอะแยะไปหมด แต่ว่าถ้าเกิดใครเล่น พี ซี แล้วเติม point เขียวนอกอ่ะอันนั้นก็อาจจะรู้สึกคุ้มขึ้นนิดนึง เพราะว่ามันก็ สองพัน FC point มันก็ถ้าเติมใน พี เอส ก็ แปดร้อย เลยนะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างแพงเลยนะครับ ก็ไปลองตัดสินใจกันดูแล้วกันนะครับ เพื่อนๆว่าจะยังไงนะ ส่วนนักเตะที่ on pack week นี้ก็ค่อนข้างตึงนะเอาจริงมีตัวดีๆเยอะเลยใน promo นี้นะครับ ทั้งไอคอนก็มีตัวดีฮีโร่ก็ยังมีอาซา week ที่แล้วฮีโร่มันไม่มีตัวมาแบกไงฮีโร่มันมีแต่โอโกชากอมปานีมันมิเนโต้มันไม่ได้เรื่องแต่ week นี้มีอาซามา มีอะไรอย่างเงี้ยก็ดูดีขึ้นแล้วก็นักเตะด้วยนะครับที่ on pack ก็ตึงทั้งนั้นเลยนะครับ เห็นไหมเนี่ยบูเตลัสแม็กทอมมิเนซากาอีซักตรงนี้นะครับ แล้วก็โรดี้ด้วยนะ ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะ เดี๋ยวมีคลิปในการเปิดแพ็คในช่วงเทศกาลนี้ก็แน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เลยนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สุดท้ายนะครับเพื่อนๆ ผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจซื้อ coin ในเกม FC ยี่สิบห้า โหมด Ultimate Team เนี่ย สามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับ ว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าเขาก็จะมี coin แถมเพิ่มให้อีกด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ไอ ดี ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ